สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้มีเรื่องของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกับเหตุผลที่ทำได้เพียงเสมอกับมองโกเลีย หนึ่งต่อหนึ่ง ในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแมตช์แรกจะเป็นเหตุผลอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงมีบทสัมภาษณ์ของโจนาธานเข็มดีหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มดีอย่างมากในเกมที่เสมอกับมองโกเลียนะครับเป็นกองหลังรูปร่างสูงใหญ่และมี passion สูงมากเดี๋ยวมาดูเขากันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ หกหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับไปพูดคุยถึงทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันหน่อยนะครับก็ประเดิมในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเป็นที่เรียบร้อยก็เสมอกับมองโกเลียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งแฟนๆคงได้รับชมการไปแบบเต็มอิ่มและในเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าเสียดายสำหรับทัพช้างศึกนะครับที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้นะก็ทำให้เราเล่นเกมแรกเนี่ยมีอยู่หนึ่งคะแนนด้วยกันส่วนผลอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเป็นมาเลเซีย ยู ยี่สิบสาม ที่เอาชนะสปป.ลาวไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ผมบอกเลยว่ามาเลเซียน่ากลัวกว่าสปป.ลาวเยอะมากนะครับการต่อบอลเข้าทำดูดีเหมือนกันสำหรับทีมชาติมาเลเซียนะครับอ่ะไปพูดถึงทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่าทุกคนผิดหวังนะครับที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ในเกมที่เจอกับมองโกเลียนะครับซึ่งหลังจบเกมเนี่ยก็มีบทสัมภาษณ์ของหลายๆคนในทีมงานทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ออกมานะครับไปเริ่มกันที่คนแรกก็คือโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ล่าสุดเนี่ยเขาได้ออกมาเผยถึงเหตุผลที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ในเกมเจอกับมองโกเลียนะครับโค้ชโย่งเนี่ยให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเกมวันนี้เนี่ยมันผิดจากแผนที่วางเอาไว้เนื่องจากว่าครึ่งแรกเนี่ยทีมชาติไทยของเราเสียโควต้าในการเปลี่ยนตัวไปสองครั้งเนื่องจากอาการบาดเจ็บก็ทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้อย่างที่ใจคิดเอาไว้คือเท่าที่เราดูนะครับ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยค่อนข้างจะเสียหายอย่างมากกับการที่เสียเบนจามินเดวิด มิดฟิลด์ตัวรุกตัวความหวังเพราะว่าเล่นไปแป๊บเดียวก็เจออาการบาดเจ็บเล่นงานเพราะว่าสนามหญ้าเทียมที่มองโกเลียเนี่ยไม่ดีจริงๆแข็งมากนะครับทำให้ครึ่งแรกในทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เสียผู้เล่นไปถึงสองคนนอกจากเบนจามินเดวิดก็คือกองหลังอย่างวันชาติชูสงคนนี้ก็บาดเจ็บและต้องพักยาวไปเลยนะครับเพราะว่าสภาพสนามเนี่ยไม่คุ้นชินนะนอกจากนี้นะครับโค้ชโย่งยังบอกอีกว่าเอาจริงๆเกมเจอมองโกเลียเนี่ยนักเตะทุกคนก็ทำได้ดีแต่ว่าการเสียประตูเนี่ยก็จะมาจากความผิดพลาดของตัวเราเองถ้าแก้ไขตรงนี้ก็อาจจะทำให้ชนะอีกอย่างคือบางจังหวะนักเตะต้องกล้าต่อบอลมากกว่านี้และถ้ากล้าจะดีขึ้นเองนะครับ รวมไปถึงโค้ชโย่งยังเปิดเผยถึงอีกสองเกมต่อไปเขาบอกว่าต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายในอีกสองนัดที่เหลือคือการเก็บหกคะแนนให้ได้เพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายส่วนอาการบาดเจ็บของนักเตะวันชาติชูสงเล่นต่อไม่ได้แล้วในสองเกมที่เหลือและต้องพักยาวแน่นอนเพราะมีอาการบาดเจ็บหนักขณะที่เบนจามินเดวิดจะไม่ทันเกมกับสปป.ลาว เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเจ็บจากจังหวะฟุตบอลอาจจะเจอความเหนื่อยของสนามทำให้บาดเจ็บต้องหวังกับนักเตะที่เหลือให้มีฟอร์มการเล่นที่ดีให้ได้นะครับโค้ชโย่งกล่าวทิ้งท้ายครับบอกว่าวันนี้ต้องขอโทษแฟนบอลชาวไทยนักเตะและทีมงานก็พยายามเต็มที่แล้วหลังจากนี้จะพยายามลดข้อผิดพลาดให้ได้และจะพยายามเก็บหกแต้มเต็มในสองเกมที่เหลือนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะที่ออกมาพูดหลังจบเกมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งแต้มที่โค้ชโย่งก็เซ็งอยู่นะครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดได้สามแต้มเนี่ยเกมที่เจอกับสปป.ลาวและเกมที่เจอกับมาเลเซียจะเล่นง่ายและไม่กดดันแต่พอได้หนึ่งแต้มอ่ะคราวนี้เกมเจอกับอีกสองทีมที่เหลือเนี่ยกดดันนะครับยังไงเราต้องได้หกแต้มเต็มหากจะหวังเข้าสู่ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับก็หวังว่าโค้ชโย่งจะนำข้อผิดพลาดในเกมที่เสมอกับมองโกเลียไปแก้ไขยังมีเวลาอีกสองวันก่อนจะเจอกับลาวในวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับ โค้ชโย่งต้องรีบแก้และทำให้ทีมชาติไทยมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนให้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ยากแต่ยังไงซะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ต้องทำให้ได้ก็รอติดตามว่าโค้ชโย่งจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่นะครับจากนั้นไปพูดถึงโจนาธานเข็มดีกันหน่อยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่โชว์ผลงานได้ดีนะครับในเกมที่เจอกับมองโกเลียเป็นนักเตะที่ผมว่าโดดเด่นที่สุดและเล่นเกมรับแน่นสามารถเลี้ยงขึ้นมาออกบอลได้แล้วก็ลูกกลางอากาศเก็บหมดอีกอย่างที่ผมชอบโจนาธานเข็มดีนะครับก็คือเรื่องของ passion ในสนามเขาทุ่มเทเต็มที่จริงๆนะครับเรียกได้ว่าไม่แปลกใจกับสถิติที่เขามักจะโดนใบเหลืองบ่อยๆในการเล่นที่ยุโรปพอเห็นสไตล์การเล่นของโจนาธานเข็มดีเนี่ยรู้เลยนะครับเป็นกองหลังที่ผมว่าอนาคตไกลของทีมชาติไทยได้เลยสำหรับโจนาธานเข็มดีนะครับเข้าบอลหนัก passion แล้วก็มี เรื่องของรูปร่างที่ดีนะครับผมว่าถ้าเกิดมีสิ่งดีๆในเกมที่เจอกับมองโกเลียเนี่ยผมว่าเนี่ยแหละโจนาธานเข็มดีนะครับจะทำให้กองหลังทีมชาติไทยของเรามีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นผมมีบทสัมภาษณ์ของโจนาธานเข็มดีมาฝากคุณผู้ชมด้วยไปลองฟังน้องเขาพูดกันหน่อยนะครับว่าเขาพอใจกับผลงานของตัวเองหรือเปล่าในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเกมแรกที่เสมอกับมองโกเลียครับโจนาธานเข็มดีนะครับเขาบอกว่าเขาคิดว่าเกมนี้มันพิเศษมากนี่คือครั้งแรกของเขากับทีมชาติแต่ทว่ามันเป็นเกมที่ยากมากโดยเฉพาะสภาพสนามที่ไม่ค่อยดีนะครับเขายังบอกว่าเขาคิดว่าเขาทำได้ดีแต่มันก็ไม่เพียงพอเพราะว่าทีมเนี่ยไม่สามารถเอาชนะในเกมนี้ได้และเขาคิดว่าต้องพยายามเล่นเกมรับได้ดีกว่านี้และพยายามช่วยเหลือกันและทำให้ดีในสองเกมที่เหลือ โจนาธานกล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ได้ซ้อมร่วมกันมากเท่าไหร่คิดว่าเกมหน้าหวังว่าจะทำได้ดีขึ้นตอนนี้เหลืออีกสองเกมเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยไม่มีเงื่อนไขอื่นต้องเอาชนะให้ได้และขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่ส่งกำลังใจให้จะทำให้สำเร็จให้ได้ในสองเกมที่เหลือจะเก็บหกแต้มเต็มครับ แน่นอนนะครับอย่างที่เขาบอกก็ มันมีปัญหาหลายอย่างในเกมนี้และก็น่าเสียดายที่ทีมชาติไทยเนี่ยไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ก็หวังว่าทุกคนจะร่วมมือกันนะครับแล้วก็ผ่านอุปสรรคและกลับมาเก็บชัยชนะในเกมที่เจอกับสปป.ลาวต่อด้วยมาเลเซียให้ได้นะเพราะไงซะผมเนี่ยหวังให้ทีมชาติไทยเราผ่านเข้าไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายผมอยากให้ทัพช้างศึกเรามีผลงานดีนะครับเพื่อที่จะได้กระแสฟุตบอลไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคือถ้าเกิดทัวร์นาเมนต์นี้ผลงานไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้กระแสฟุตบอลไทยก็อาจจะ ตกเป็นที่พูดถึงน้อยไปอีกอ่ะคราวนี้แหละมันจะยากมากๆเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทีมชุดนี้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้แล้วผมคิดว่าคุณผู้ชมก็คิดเห็นเหมือนกับผมนะครับนอกจากนี้ยังมีน้องการธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกันหน่อยก็เป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีผลงานของน้องการธนวัฒน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผลงานดีนะครับเล่นร่วมกับโจนาธานเข็มดีคอยลงมาล้วงบอลแล้วก็โดนเตะโดนอะไรถ้าผู้ตัดสินไม่เป่าฟาวล์เขาก็ลุกขึ้นมาเล่นต่อเลยนะครับไม่ได้มีบ่นอะไรก็ถือว่าเป็นทัศนคติที่ดีของน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะ หลังเกมเนี่ยธนวัฒน์นะครับเขาออกมาเปิดเผยเขาบอกว่าเขาเนี่ยภูมิใจกับตำแหน่งกัปตันทีมแต่เขาอยากให้ผลการแข่งขันออกมาได้ดีกว่านี้มองว่าเกมที่เหลือเนี่ยทีมชาติไทยจะต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ ธนวัฒน์กล่าวถึงจุดปัญหาของทีมชาติไทยที่ต้องแก้ไขก็บอกว่าตอนนี้ทีมชาติไทยต้องเล่นร่วมกันให้ดีกว่านี้และไม่เปิดพื้นที่ว่างให้คู่แข่งโจมตีเกมนี้จริงๆเนี่ยทีมชาติไทยก็ทำได้ดีหลายจุดก็ต้องพยายามรักษามาตรฐานส่วนที่ไม่ดีก็ต้องนำไปแก้ไขต่อไปส่วนเรื่องของสภาพสนามเนี่ยธนวัฒน์พูดเลยว่าเขาคิดว่าสนามที่ซ้อมทุกวันเนี่ยสภาพดีกว่าสนามแข่งขันอีกการเล่นบอลกับพื้นมันยากมากแต่มองโกเลียก็เล่นสนามเดียวกันแต่ด้วยสไตล์ของเขาพยายามเน้นบอลยาวมันเลยกลายเป็นอุปสรรคนะครับไม่แปลกใจเลยที่น้องการธนวัฒน์จะพูดอย่างนี้นะครับเพราะอย่างที่ทราบว่าน้องการธนวัฒน์เขาเติบโตจากฟุตบอลยุโรปเติบโตจากฟุตบอลฝรั่งเศสสนามเนียนหรือไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกสนามก็เนียนตาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องการธนวัฒน์มาเจอสนามหญ้าเทียมของมองโกเลียซึ่งสภาพหญ้าไม่ได้อะ คือสนามหญ้าเทียมในเมืองไทยยังดูดีกว่าสนามนี้นะครับก็ไม่แปลกใจที่เขาออกมาพูดเพราะมันเล่นยากจริงๆเห็นได้ชัดว่าพื้นมันแข็งและนักเตะก็เสี่ยงมีอาการบาดเจ็บสูงอย่างมากนะครับผมจึงงงอ่ะกับมาตรฐานที่ เอ เอฟ ซี เขาเลือกให้มองโกเลียเป็นเจ้าภาพอ่ะทั้งที่สนามแข่งขันเนี่ยต้องยอมรับว่ามาตรฐานไม่ได้จริงๆนะครับจริงอยู่ที่มองโกเลียเขาเล่นสนามเดียวกันแต่เขาคุ้นชินนะครับเพราะว่าเล่นหญ้าเทียมกับหญ้าจริงเนี่ยมันแตกต่างกันมากก็กลายเป็นอุปสรรคที่สำคัญของทีมชาติไทยที่ทำให้ไม่สามารถเอาชนะมองโกเลียได้นะครับแต่ก็จะเอาจุดนี้มา อ้างได้ แต่ก็จุดนี้มาพูดตลอดไม่ได้นะครับเพราะยังไงซะเรายังมีอีกสองเกมและเรายังมีเวลาเตรียมตัวและปรับกับสภาพสนามให้ได้นะนอกจากนี้นะครับน้องการธนวัฒน์เขาบอกว่าสองเกมที่เหลือเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากทีมชาติไทยจะทำให้ดีที่สุดและจะคว้าชัยชนะมาครองให้ได้ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ติดตามสองเกมที่เหลือจะทำเต็มที่เพื่อความสุขกับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับอันนี้เป็นคำพูดของน้องกันธนวัฒน์นะอ่ะก็แก้ไขกันในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกโค้ชโย่งมีเวลาอีกสองวันนะครับก่อนเจอสปป.ลาวผมคิดว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ยอยากจะเห็นทีมชาติไทยชุดนี้ เก็บชัยชนะรวมไปถึงมีรูปแบบการเล่นที่ดีกว่านี้ จริงอยู่นะครับที่เราอาจจะมีเวลาเตรียมทีมซ้อมน้อยรวมถึงอะไรต่างๆแต่เมื่อไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ออกมาดีที่สุดนะครับก็อยู่ที่ว่าโค้ชโย่งจะแก้ไขยังไงเพราะตอนนี้โค้ชโย่งค่อนข้างโดนวิจารณ์อย่างหนักมากแต่วิจารณ์ได้นะครับแต่อย่าลืมให้กำลังใจโค้ชโย่งและทีมงานอย่างมาดามแป้งนักเตะทุกคนนะครับเพราะทุกคนต้องการกำลังใจและเรายังมีโอกาสที่จะหวังเข้ารอบยังไงก็ต้องเชียร์นะครับยังไงเราต้องผ่านเข้าไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้นัดต่อไปเจอกับสปป.ลาวในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเวลาบ่ายสองโมงเย็นถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และ เอ ไอ เอส Play ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่งานไม่ง่ายเหมือนกันเพราะวันนี้นั่งดูลาวกับมาเลเซียตอนแรกเนี่ยเขาคาดกันว่าลาวจะเป็นตัวเต็ง แต่ผมดูแล้วลาวก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ การจ่ายบอลยังผิดพลาดเขาเหมือนก็ไม่ชินกับสภาพสนามเหมือนกันแต่มาเลเซียน่ากลัวนะครับผมบอกเลยว่า จ่ายบอลกันค่อนข้างแม่นเล่นกันค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ชนะลาวได้ด้วยและอีกอย่างนะครับผมว่าคู่แข่งอย่างมาเลเซียจะเป็นคู่แข่งสำคัญของทีมชาติไทยเพราะเราเราเจอกันนัดสุดท้ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนัดที่สองที่เจอกับสปป.ลาวยังไงเราก็ต้องชนะให้ได้ก่อนนะครับเพื่อต่อลมหายใจในการลุ้นเข้ารอบสุดท้ายต่อไปยังไงก็ให้กำลังใจกันนะครับก็หวังว่าทีมชาติไทยชุดนี้จะดีขึ้นและจะมีผลการแข่งขันที่ทำให้แฟนบอลมีความสุขและกันลองดูนะครับตอนนี้งานหนักของโค้ชโย่งต้องไปปรับปรุงและแก้ไขทีมก็ดูกันว่าจะปรับได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าทีมงานที่อยู่ตรงนั้นเต็มที่ทุกคนนะครับมาดามแป้งโค้ชโย่งโค้ชโชคแล้วก็นักเตะผมว่าเกมที่เสมอมองโกเลียอาจจะเป็นแรงผลักดันชิ้นดีให้ทีมชาติไทยชุดนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วก็เอาชนะในสองเกมที่เหลือนะครับอ่ะยังไงก็ติดตามกันถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ หกหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ